อบนะลูกนะ ไปน้องหนูไปน้อง แกหลบไปหน่อยเอาไปตรงโน้น เห็นไหมนี่เดี๋ยวค่อยๆไปทำเห็นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวดู
อ่ามาแล้วมาแล้วอ่ะโยกโยกเยอะ กว้างกว้างกว้าง ที่ไหน โอ้สุด โอ้ โอ้ มาลงมา กว้างกว้าง อืม กว้าง อืม กว้างกว้าง อืม เยี่ยมมากลูก นี่ครับ ซี เอ็กซ์ สี่ ครับคุณพ่อ modify ให้นะครับ เริ่มชอบแล้วย่อตัวให้เยอะหมุนโยก คลึงกว้างๆอืม อืม
อี เอ อี เอ อี
เยี่ยมมากลูก ไง ส่งเสียงหน่อย วัยรุ่นส่งเสียงหน่อย
ว้าเย้
เป็นไงวันนี้ครับผมสวัสดีเพื่อนๆหน่อยครับยังไม่ทักทายคลิปเลยครับผม
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะอยู่กับช่อง BOKEH TV นะคะ โอ้มีจมูกด้วย
วันนี้วันอาทิตย์ครับผม
วันอาทิตย์วันนี้ก็มีคน
ครับอุปสรรคปัญหาก็จะมีปัญหาอยู่ใช่ไหมครับข้างบนครับท้องฟ้าครับผม
ฝนตกอะโอ้ย
ตอนนี้ฝนตกอยู่ใช่ไหม
นี่คนนี้นะคะบอกว่าจะมานะคะก็เลยมา
ครับผม โอ้ตั้งใจมาครับใส่ชุดมาถ่ายรูปเดียวนะครับเพื่อนๆครับผมดูสีสีชุดก่อนนะครับผม
ตอนนี้ว่าแกติดใจเกมนี้มากเลยไม่ใช่เกม surf นี้มาก
เล่นได้นะเล่นได้นะตอนนี้ฝนลงนิดนึงพ่อก็เก็บไปตัวหนึ่งแล้ว ไม่รีบนะลูกนะอุ้ยทำไมลงเม็ดไกลเยอะขนาดนี้ล่ะลูก เยี่ยมว้าวโยกเก่งแท้ โอ้ โอ้ฝนหนักเลยลูกกลับมาแล้ว กลับมาแล้วกลับนี่ตอนนี้อุปสรรคมาแล้วครับเพื่อนๆครับฝนตกครับผม ฝนตกแล้วครับแต่โบเก้ก็ยังสนุกกับ surf อยู่นะครับผมดูครับดูครับเพื่อนๆครับตอนนี้เริ่มเป็นครับเริ่มคล่องแล้วครับครับ อ่าระวังรถจักรยาน ลงไรหรือยังลงหรือยังพ่อบังให้อยู่นี่
เฮ้ย
ก็บอกให้ลงให้ลง โอ้ย
เตรียมน้ำมาเพื่อ เตรียมน้ำมาเพื่อ มีน้ำมา
เอาขนมไป เป็นไงครับวันนี้ครับผมฝนตก
สนุกค่ะ
ฝนตกเป็นไงบ้าง
ฝนตกเต็มหัวเลยค่ะ
เต็มหัวเลยเอาปิดคลิปหน่อยครับผม
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง BOKEH TV ด้วยครับตอนนี้โบเก้ขอตัวไปขึ้นรถก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผมวันนี้ฝนตกครับผมเล่นไม่สนุกเลยเนาะ
ใช
ไม่คุ้ม่ค่าเลย